แม่อาร์ตเนี่ย เป็นผู้เดินมรรคนะคะที่ ที่เห็นด้วยตัวเองนะคะว่า เป็นอยู่สบายเมื่อได้เห็นธรรมสำหรับแม่อาร์ตเนี่ยคืออะไร เอ่อ คนที่ยังไม่รู้ธรรมะพระพุทธองค์เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าในชีวิตของเราเนี่ย เราจะมีโลภโกรธหลงอยู่ใน ระหว่างวันตลอดเวลาถ้าเราสังเกตตัวเองให้ดีนะคะแต่พอเรามารู้ธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ย เริ่มตั้งแต่เริ่มแรกเลยใครที่เริ่มเดินมรรคแรกๆเนี่ย จะเพียงแค่การนั่งสมาธินะคะการพยายามฝึกจิตว่างมีอารมณ์อันเดียวให้ได้เนี่ยจะเห็นความเบาสบายจากการปล่อยวางในชั่วขณะนั้นได้เลย ก็ แค่ตรงนี้เราจะเห็นสุขที่ปาณีตขึ้นนะคะ การเป็นอยู่สบายเมื่อได้เห็นธรรม พอเรารู้คำสอนพระศาสดานะคะการรู้การรู้พระสูตรเนี่ยจริงๆถามว่าดีไหมถ้าตามคำสอนพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าดีถ้าเรามีความทรงจำนั้นได้นะคะแล้วก็ เมื่อถึงเวลาที่จำเป็นเราใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมหรือแม้กระทั่งในช่วงก่อนทำกาละอย่างเงี้ยเราก็ได้ประโยชน์จากการ จากการรู้ธรรมนั้นนะคะแต่ว่าในส่วนของแม่อาร์ตเองเนี่ยซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วก็ เห็นแล้วว่าประโยชน์ของการนำธรรมะไปใช้ในชีวิตเนี่ยมันดีมากๆเลยทำให้แม่อาร์ตเนี่ย รู้สึกว่าเราจะต้อง ใช้มรรควิธีเนี่ยในชีวิตให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะให้เรามีความสุขและเบาสบายจากการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ซึ่ง เลยเป็นเหตุนะคะทำให้แม่อาร์ตรู้สึกว่าการรู้ธรรมกับการเห็นธรรมไม่เหมือนกันการเห็นธรรมเนี่ยก็คือการที่เรารู้แจ้งเห็นแจ้งในสิ่งที่พระศาสดาสอนแล้วมันเป็นประโยชน์กับชีวิตเรายังไงนะคะเราหรืออาการคำว่าเห็นธรรมในที่นี้ก็คือการเห็นเป็นปัจจตังเฉพาะตนในสิ่งที่พระศาสดาสอนนั่นเองว่า ธรรมะนั้นเนี่ยมาสนับสนุนการมีชีวิตอยู่ในโลกให้สุขสบายได้อย่างไรนะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยพระศาสดาท่านดำรัสนะคะท่าน บอกไว้แล้วนะคะว่าโลกเนี่ยคือสิ่งที่ตถาคต ได้ ได้เห็นว่าเป็นโลกคือทุกข์นั่นเองนะคะแล้วก็ตถาคตได้รอบรู้ไว้ทั้งหมดแล้วว่าทุกข์ในที่นี้คืออะไรนะคะซึ่งทุกข์ในที่นี้เนี่ยพระศาสดาไม่ได้บอกแค่ว่า เป็นแค่ความรู้สึกทุกข์อย่างเช่นเราไม่ได้อะไรอย่างใจเนี่ยเราแค่รู้สึกทุกข์ถูกไหมคะแต่ว่าทุกข์ในคำสอนของพระศาสดาเนี่ยจริงๆแล้วคำว่าทุกข์ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่ามันเสื่อมและดับได้นั่นเองคำว่าเสื่อมและดับได้เนี่ยทุกคนแม่อาร์ตว่า สามารถเห็นได้ด้วยตัวเองนะคะปัจจุบันเนี่ยอย่างแม้กระทั่งญาติธรรมที่นั่งอยู่ตรงนี้จากเคยเป็นเด็กเราก็โตเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมลูกโตเป็นผู้ใหญ่มาแล้วนะคะวันหนึ่งบางทีเราอาจจะมีความเสื่อมที่ทำให้เราเห็นได้เช่น ฟันของเรานะคะเคย ดีๆเคี้ยวอาหารได้ได้ง่ายปัจจุบันบางทีมีเสียวฟันมีฟันผุฟันกร่อนอย่างเงี้ยก็แสดงความเสื่อมให้เราเห็น หรือแม้กระทั่งว่า ผมนะคะที่เรามีอยู่เนี่ยบางทีเมื่อก่อนมันไม่เคยร่วงเยอะเลยไม่ต้องถึงขั้นหงอกก็ได้แม้กระทั่งเด็กวัยรุ่นก็เห็นได้มันก็ร่วงได้ มันทำให้เราเห็นว่าทุกอย่างมันเสื่อมแล้วมันดับได้จริงๆนะคะมันไม่ได้จีรังยั่งยืนนั่นเองนะคะอันนี้คือนิยามคำว่าโลกคือทุกข์ของพระศาสดานะคะท่านรอบรู้ไว้หมดแล้ว แล้วก็ ท่านก็มา มาสอนพวกเราให้เห็นอีกว่าการที่พวกเธอมาหลงยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเนี่ย ขันธ์ห้าเนี่ยท่านพระองค์ดำรัสไว้ด้วยซ้ำว่าขันธ์ห้าเนี่ยคือมาร นะคะการที่เรามาหลง ท่านบอกว่าขันธ์ห้ามันไม่มันไม่ใช่ของเรานะมันเป็นของปลอมเรามาหลงมันอยู่เนี่ยแน่นอน มันย่อมเป็นมารของเราวิธีการที่จะออกจากมารอันนี้ล่ะคือมรรควิธีที่พระองค์ได้ได้ตรัสไว้ซึ่งพอเรามาเดินมรรคเนี่ยเนี่ยพอเราทำไปได้เรื่อยๆเราจะเห็นเลยว่าการเป็นอยู่สบายเมื่อได้เห็นธรรม จากที่หัวข้อวันนี้หัวข้อที่เรามาพูดกันนะวันนี้นะคะว่า ทำไม ถึงจะอยู่สบายเมื่อได้เห็นธรรม นั่นก็คือเรานำธรรมไปใช้ในชีวิตนี่แหละค่ะ ความทุกข์ที่เกิดจากการปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์อย่างเงี้ย เราปรารถนาอยากได้อะไรเวลามันไม่ได้อย่างใจเราก็รู้สึกทุกข์ใช่ไหมคะแต่ถ้าพอเรามารู้คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยทำให้เราเห็นเลยว่าการไม่ได้อย่างใจมันก็เป็นเช่นนั้นเองมันเป็นธรรมดามันไม่มีทางหรอกที่เราจะได้อย่างใจทุกอย่าง นะคะแล้วก็โลกอ่ะมันคือความเสื่อมมันคือสิ่งที่แปรปรวนนะมันไม่นิ่งมันไม่เที่ยงมันไม่ยั่งยืนพอเราเข้าใจแค่นี้ทำให้เราเป็นอยู่สบายเมื่อได้เห็นธรรมจากการเห็นสัจจะความจริง ตรงนี้ได้เลยนะคะเรามาเห็นได้เลยว่า ไม่มีทางจะได้ดั่งใจทุกอย่างในชีวิตนี้ของเรา การยอมรับความจริงได้ในสิ่งที่แปรปรวนนะคะในสิ่งที่ไม่ได้อย่างใจเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยพบสุข ที่ดีขึ้นมากขึ้น กว่าเดิมคือสุขจากการได้อะไรมานะคะมันเป็นสุขแค่ชั่วคราวแต่สุขจากการที่ปล่อยปล่อยวางการไม่มีอะไรเนี่ยแหละค่ะคือสุขที่ถาวรที่แท้จริงที่เราจะต้องพยายาม เดินมรรคเพื่อให้ไปถึงสู่จุดนั้นนะนะคะแล้วพระองค์ยังยังตรัสในส่วนของ ขันธ์ห้าของเราด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเป็นดั่งหัวฝีเป็นดั่งลูกศรนะคะแล้วก็เป็นความยากลำบากเป็นอาพาธมันก็คือมันเสื่อมและมันดับได้นั่นเองนะ แล้วส่วน ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในโลกเนี่ยเราจะเห็นความแปรปรวนนะคะ ในส่วนของโลกธรรมแปดนะคะจะเห็นได้เลยใช้ชีวิตอยู่ในโลกเนี่ย เราเคยมีลาภเราเคยมีเงินหรือเราเคยได้รับอะไรมากมายวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้รับในสิ่งนั้นนะคะให้เราทำใจไว้เสมอถ้าเราทำใจไว้เนี่ยเวลาที่เราไม่ได้อย่างใจเนี่ยเราจะทุกข์น้อยลงนะคะ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนะคะมีนินทา ก็ย่อมมีสรรเสริญใครที่เราเราโดนสรรเสริญในชีวิตเราให้รู้ไว้เลยว่าในวันที่โดนสรรเสริญวันหนึ่งเราอาจจะถูกนินทาได้ เป็นคนอื่นนินทาเราก็ได้หรือคนคนเดิมนั่นแหละเคยสรรเสริญวันนี้แต่วันหนึ่งเขาเอานินทาเราได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือเรื่องธรรมดานะคะไม่ได้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติถ้าวันหนึ่งใครเจอสภาพแบบนั้นให้รู้ไว้เลยว่า นั่นคือเป็นสิ่งที่เป็นเช่นนั้นเองเป็นธรรมดาโลกมันเป็นอยู่แบบนี้ แล้วถ้าเรารับได้ปุ๊บเราจะสามารถเมินเฉยต่อสถานการณ์ที่มันไม่ได้อย่างใจเราพอเราเมินเฉยมันได้ปุ๊บความทุกข์ จากการที่จะ เห็นมันได้อย่างใจเนี่ยมันจะลดลงทันทีนะคะถ้าใครฝึกแบบนี้เห็น เข้าใจโลกตามความเป็นจริงแบบนี้ได้เนี่ยจะทุกข์น้อยลงนะคะตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเดินมรรคง่ายๆแบบนี้เลยล่ะค่ะนะคะแล้วก็ ในส่วนมรรควิธีเพื่อให้เป็นอยู่สบายเมื่อได้เห็นธรรมเนี่ยพระศาสดาได้ได้บัญญัติไว้นะคะ ในส่วนที่แม่อาร์ตกล่าวในเบื้องต้นหรือแม่อาร์ตพา ยติธรรมณ ณที่ฮอลล์แห่งนี้เนี่ยได้ทำในเบื้องต้นก็คือเรื่องของการทำอานาปานสตินะคะ ทำจิตว่างมีอารมณ์อันเดียวถ้าใครฝึกอานาปานสติพยายาม รู้ลมหายใจเข้าออกรู้รู้ลมหายใจเข้าออกนะคะ เวลาความคิดมันแปรเปลี่ยนไปคิดอย่างอื่นเราก็ดึงมันกลับมาอยู่ที่กายกลับมาที่ลมเนี่ย จะเห็นความสงบเห็นความเย็นในระหว่างนั้นแม้ชั่วขณะจิตก็ตามอันนี้ก็เป็นอาการของการเป็นอยู่สบายเมื่อได้เห็นธรรมในชั่วขณะนั้นโดยการทำอานาปานสตินั่นเอง หรืออีกมาวิธีหนึ่งนะคะการทำสมถะวิปัสสนานะคะ การทำสติปัฏฐานสี่การดำเนินชีวิตตามมรรคแปดข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ แม่อาร์ตอาจจะลงรายละเอียดในส่วนของสมถะวิปัสสนาให้นิดนึงเพราะว่า มรรควิธีนี้สำหรับแม่อาร์ตเนี่ยแม่อาร์ตชอบมากนะคะ อานาเนี่ยแม่อาร์ตก็ชอบแต่ว่าจะชอบสมถะวิปัสสนามากกว่าเนื่องจากว่าสำหรับส่วนแม่อาร์ตเองนะคะไม่ได้บอกว่าคนชอบอย่างอื่นจะไม่ดีนะคะ ก็คือสมถะเนี่ยจิตว่างมีอารมณ์อันเดียวแต่วิปัสสนาเนี่ยแม่อาร์ตจะชอบมากเพราะว่าด้วยความที่ตัวเองเดินมรรค หลายๆคนที่ตามแม่อาร์ตจะอยู่จะรู้ว่าแม่อาร์ตสรรเสริญมรรควิธีเรื่องของการ เห็นเกิดดับมาก เพราะอะไรนะคะพอแม่อาร์ตศึกษาโดยละเอียดแล้วก็เดินมรรคโดยละเอียดแล้วทำให้เห็นว่าการเห็นเกิดดับการเห็นไม่เที่ยงนี่แหละ เป็นตัวที่ทำให้เราปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าได้เพราะอะไรเพราะเราเห็นมันเสื่อม พอเราเห็นอะไรต่างๆที่มันเสื่อมเราจะไม่ได้อยากได้ในสิ่งนั้นถูกไหมคะแต่ถ้าเราเห็นอะไรมันมีแต่ดีๆมีแต่สุขนะคะไม่เคยเห็นว่ามันทุกข์หรือไม่เคยเห็นว่ามันเป็นอาพาธได้เลยเนี่ย จะทำให้เรายึดมั่นถือมั่น นะคะก็คือเห็นอัสสาทานั่นเองมัวแต่เห็นอัสสาทะอยู่เสมอใฝ่หาแต่อัสสาทะเสมอเนี่ย จะทำให้เรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นแล้วก็จะทำให้เรา เเวียนเกิดเวียนตายอยู่อย่างนี้แต่ถ้าเราเห็นอาทินวะนะคะเห็นความเสื่อม เห็นว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมาในชีวิตเราเนี่ยมัน มันแค่ชั่วคราวนะมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวสักพักมันก็ดับได้ พอเราเห็นเป็นแบบนี้ปุ๊บก็เลยทำให้แม่อาร์ตเห็นเลยว่า เออวิปัสสนาจำเป็น ถ้าเราอยากหลุดพ้นถ้าเราไม่อยากเกิดอีก แม่อาร์ตก็เลยพยายามที่จะทำเหมือนเดินมรรคตอนนั้นด้วยวิธีการวิปัสสนาคือการเห็นไม่เที่ยงนั่นเองพิจารณาความไม่เที่ยง อยู่เสมอแต่ว่าในส่วนตรงนี้แม่อาร์ตอยากจะ อยากจะแนะนำพวกหนูนะคะไม่ว่าจะอยู่ในไลฟ์ก็ตามหรือญาติธรรมที่อยู่ที่นี่ก็ตามว่าการพิจารณาอาทินวะเนี่ยให้ระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งถ้าใครเดินมรรคในส่วนของพิจารณาความตาย มากๆนะคะหรือเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะมันมีคำถามเข้ามาใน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 กลุ่มนะคะในบ้านโสติกะเช่นเดียวกันว่า ถ้าเห็นอาทินวะบ่อยๆพิจารณาความตายบ่อยๆนะคะ เจริญอสุภะบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราอ่ะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า จะทำให้เราเป็นแพนิคหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ แม่อาร์ตอยากจะบอกว่ามรรควิธีของพระตถาคตนะคะทั้งหมดเนี่ยถ้าเราทำดำเนินอยู่ภายใต้ทางสายกลาง ของพระศาสดาเนี่ยจะทำให้เราเกิดประโยชน์ในทุกอย่างแต่ถ้าเราสุดโต่งข้างใดข้างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นมรรควิธีใดก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะทำให้เราอะเครียดคัดนะคะเคร่งครัดในการปฏิบัติมากเกินไปเพราะฉะนั้น ตัวเราเองเนี่ยต้องหาจุดตรงกลางของเราให้ได้ไม่มีใครมาสามารถบอกได้ว่า ตรงกลางของแต่ละคนอยู่ที่เท่าไหร่เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าวิถีการดำเนินชีวิตครอบครัวที่ไม่เหมือนกันหน้าที่การงานที่ไม่เหมือนกันสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นทางสายกลางของแต่ละคน ทุกคนจะรู้ด้วยตัวเองเมื่อไหร่ที่เครียดคัดเกินไปก็ตบให้มาเข้าสู่ทางสายกลางให้ได้นั่นเองก็จะทำให้เราเนี่ย ปฏิบัติแล้วนะคะไม่สุดโต่งข้างใดข้างหนึ่ง นะคะก็อันนี้ ในวันที่เราจำเป็นจะต้องดำเนินชีวิตในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลก เราอาจจะไม่ต้องพิจารณาความตายมากเพราะว่าเราจะต้องไป ไปทำกิจการงานหรือไปเรียนก็แล้วแต่ แต่วันแต่วันใดก็แล้วแต่ที่เราขี้เกียจ ในการมาเดินจงกรมนั่งสมาธิมาทำบุญกิริยาวัตถุวัตถุสามทานศีลภาวนานะคะหรือศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ก็ให้เราพิจารณาความตายก็จะทำให้เราไม่ ประมาทในการที่จะเดินมรรคนั่นเองในการที่จะปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนั่นเองนะคะเลือกมรรควิธีไปใช้แล้วต้องใช้ให้ถูกวิธีไม่งั้นจะอาจจะเกิดโทษกับตัวเองได้นะคะถ้าสุดโต่งข้างใดข้างหนึ่งนั่นเอง เอ่อเหมือนพระสูตรเมื่อกี้พระสูตรขึ้นมาเหมือนพระสูตรอะไรนะเอ่อสายพินเนาะ ถ้าเราขึงตึงเกินไปนะคะ มันก็ขาดได้เนาะหย่อนเกินไปมันก็ใช้งานไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ให้มันพอดีพอดีนะคะเลือก รู้พระสูตรเยอะๆเป็นสิ่งที่ดีแต่การนำพระสูตรไปใช้ให้ตรงกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจำเป็น เช่นเดียวกันนะคะจำเป็นเช่นเดียวกัน โอเค